พูดต่อได้เลยค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นด้วย
มันมันต้องแบบนี้แหละนะคุณผู้ชมมันต้องนี่ Suunto เซเว่น กับกลุ่มสมาร์ทโฟนมาสมาร์ทวอช
กูจะล่อไม่ตรงนี้เลย
Suunto สามก่อน เราต้องมาทำบุญนะทุกท่านเรา เดี๋ยวก็จะได้พบกับการระเบิดศึกการที่กัดนั่นเองซึ่งทุกคนเห็นอยู่ตอนเออประมาณยี่สิบสามสิบโอ้โหอ่ะโอเคใครที่ชอบ
ไม่กล้าจับเลยอ่ะ น่าจะน่าจะดี
ครับ
น้อยไปหน่อยคนเนาะ
เดี๋ยวจะมีของรางวัลมาแจกกันเยอะมากเลยจากผู้สนับสนุนของเรา ผู้สนับสนุนคนแรกท่านแรก
ครับห้าสี่สามสองครับ โอเคครับ
เคชั่นไทยชนะแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิ
สองครับ กระดุกกระดิกได้นะครับ โอเคครับ
แต่วันนี้คนไม่เยอะเท่าพรุ่งนี้หรอกนะรับรับอ่ะนะ
ไทยชนะด้วยนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการรักษาระยะห่างโปรดเตรียมห่าง
สองครับ โอเคครับ
ขอถอด อ้าวหนูขำอะไรอะลูกโอเค โอเคครับ
ทุกท่านได้สังเกตกิมมิกอย่างแรกเลยค่ะ นั่นก็คือสีสันเมืองไทยที่มีนามปากกาว่าคุณรักกิจหรือว่าคุณรักกิจควรหาเวทนะคะ ได้ออกแบบดีไซน์พร้อมกับคนที่มีใจรักในการวิ่งและเราจะแข็งแรงไป
ว่าถ้าคุณไม่ลงทะเบียนไม่ได้สมัครเรื่องราวเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเข้าร่วมนี้ไม่ได้นะครับนะฮะมีการเช็คอินด้วยนะครับ ต้องแสดงตัวตนที่แท้จริงนะครับเพื่อเราเผื่อเหตุการณ์อะไรขึ้นเราจะได้ติดตามได้นะครับ
Plus Cash Card is a great honor to be one of the official sponsors for the fourth consecutive years. Over twenty-five years, hands before collecting medals and foods.
ถือว่าเป็นรายการหนึ่งของกีฬา sport tourism ของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ดีนะคะ ตอนแรกเราก็ว่า เราตอนแรกก็เขินก็ถามทางทีมงาน
ปีนี้เราตัดตัด full marathon ไปนะครับเนื่องจากทางผู้บริหารของกทมเนี่ยได้แจ้งว่าที่ได้รับเรื่องของมาตรฐานของ Safety and Hygiene Management
ค่ะ
ถือว่าดีมากนั่นแปล
แต่ว่าเราก็ยังรันที่สามารถที่จะมีรายการแข่งขันภายในประเทศซึ่ง
รู้สึกยังไงบ้างเพราะเห็นว่างานนี้เนี่ยหูนักวิ่งแบบระดับ elite ระดับ international ก็ก็มากันใน Plus Clean the City ค่ะ ที่บริเวณสนามหลวงฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะสิบ